ยังไม่ทันได้เปิดกล้องเลยเอาละ
ได้เรื่องว่า
ไอโดป๊อกอะครับเนี่ย เอฟ ซี เป็นหนึ่ง
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เป็นหนึ่ง
โอ้โหสุดเย็ดเค
พี่แอดครับ
อ้าวรอวัดเลยครับ เรียบร้อย เอ้ากัด อยู่ด้วยครับ เรียบร้อยสายวีแบทคาตนะนะ ยกมาทั้งบักบุ้งเลยครับเอ้าเอ้าไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกเออเฮ้ย กัดครับ อยู่ไหม เหมือนจะอยู่ครับดีนะนนวิ่งเข้าป่าไปแล้ว เรียบร้อยครับ เอ้าอุ้ยกัดครับ เอ้ากัด อยู่ไหมเอ่ย นั่นไง เรียบร้อยครับ นี่ไงกัดอีกกัดอีกแล้วครับกัดอีกแล้ว ยังไม่ได้เปิดกล้องเลยเอาละ
ได้เรื่องว่า
ไอโดป๊อกป่ะนี่ช่อน บอกแล้วมันมี กินเหยื่ออะไรอ่ะ
จำ
กัดจังด้วยโอ้โหใส่เสื้อเป็นหนึ่งมาด้วย
อ๋อ อีห่าเอ้ยกูมัวเปลี่ยนเหยื่อ
อ้าวโชว์ปลาหน่อยสิครับถ่ายถ่ายอยู่เนี่ย
อ้าวอายุไหม
เออ
นี
คุณคุณค่ายไหนครับเนี่ย
่
เอฟ ซี เป็นหนึ่ง
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เป็นหนึ่ง
โอ้โหสุดเย็ดเคเป็นโลเลย
อ่า ดูเหยื่อด้วยนะครับยี่ห้ออะไรเนี่ยนี่
เฮ้ ย บิ๊กแอดยังไม่ทันได้ลงน้ำเลยยังไม่เปิดกล้องเลยเอาแล้วอ่ะ
นับเป็นหนึ่งดูบอก
น้ำเป็นหนึ่งดูแล้วก็ส่งเหยื่อให้ด้วยนะ
ครับก็สวัสดีนะผมเพื่อนนะนกปลานะก็เจอกันยามบ่ายนะผมวันนี้บ่ายสามโมงแล้ว ก็ฝนตกทั้งวันนะแต่ตกหยุดๆก็เลยไม่ได้ออกนะครับผมอย่างรอของรอตัวเบ็ดด้วย เมื่อกี้ยังไม่ทันเปิดกล้องเลยวันนี้มาซ้ำหมายเดิมพาพวกมาถล่มด้วยครับนะมีนัททอมกับ นโป้มา อ้าวนัททอมกัดแล้ว ฮะกัดแล้วนะครับบิ๊กแอดอ่ะ
พี่แอดครับ
อ้าวรอวัดเลยครับ
โอ้โหติดขี้ยาไปแล้วครับ
เรียบร้อย ใช่หรือ
เฮ้ยป๋าอยู่เนี่ย
อยู่ สายตึงขนาดนั้น
ขี้ยา
ปลามันวิ่งย้อนอ่ะตัวเองปล่อยวิ่งสายวิ่งอย่างเดียวเลยอ่ะ
เอาไปแล้ว
เรียบร้อย
ติด
อยู่ไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่เรียบร้อยครับปลาปลาหลุดไปแล้ว อุปกรณ์วันนี้ก็เป็นคากาต้าคอนเควสนะครับผมอ่าคันบิวนะ รายละเอียดเดี๋ยวลงง่ายใต้คลิปนะครับผมสาย พี อี หนึ่งจุดสองอ่าสายหน้าสี่สิบนะ เหยื่อเป็น Bigass สามจุดห้านิ้วนะ เรามัวแต่คุยพวกเขาล่อไปคนละทีแล้วนะ น้ำน้อยจัดเลยครับวันนี้ กัดให้หรือเปล่าเนี่ย เอ้ากัด อยู่ด้วยครับ เรียบร้อย เอ้าติดทั้งปลาติดปลาเอ้าหลุดปลาหลุดไปแล้ว โอ้อย่าหลุดปลาติด เฮ้ยอยู่ทั้งปลาอยู่ทั้งผักบุ้งเลยครับอยู่ เอาไงวะเนี่ยอยู่ครับ ผักบุ้งติดผักบุ้งนะ โอ้ยมาเว้ย มาครับสายวีแบทคาตนะนะ ยกมาทั้งผักบุ้งเลยครับ รอดครับ มาทั้งผักมาทั้งปลาเลยนะ เดี๋ยว เสร็จแล้วครับ โอ้ เละเทะเลยปลาตัวหน่อยเดียว โอเค มิกแอด สามจุดห้า นิ้วนะครับ ปลาช่อนไซส์สองขีดนะ สุดยอด นะทอม มาช้าแต่มานะ <laughs> ไม่เล็กๆก็นับหนึ่งนะครับ <laughs> เอ้าเอ้าไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกเออเฮ้ยแล้วไม่ขายด้วยนะ <laughs> กระดึบลงน้ำไปแล้วครับ <laughs> เล็กไป มีใหญ่ๆกว่านี้ไหม วันนั้นไม่ใช่แบบนี้นี่นาแต่วันนั้นมาเย็นนะ สี่โมงห้าโมงนะ อาจจะเป็นเพราะเสียงรถมันดังอยู่ก็ได้ครับเสียงรถทำงานอยู่นะ กัดครับ อยู่ไหม เหมือนจะอยู่ครับเหมือนจะอยู่ มา อ่ะไซส์ดีขึ้นมาหน่อยครับตัวนี้ อึ๊บโอ้ ไซส์สวยครับตัวนี้ เฮ้ยเอ้าเหยื่อกระเด็นไปไหนอะ อ๋อสวัสดีเหยื่อกระเด็นเลย โอเคครับไซส์สวยนะตัวนี้ โอเค เราลุยกันต่อครับสองแต้มแล้ว นึกว่าเหยื่อกระเด็นไปไหนนะ <laughs> มาอยู่นี่นะ <laughs> ตัวไม่ใหญ่ว่ะวันเนี้ย
โอ้โห อีกแล้ว
รอติดใจแมคโครเขารอเกรงใจแมคโครเขา ต้องตีนะนนวิ่งเข้าป่าไปแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้ปิดกล้องตีครับเมื่อกี้ ครับสวัสดีครับมึงตามมา นู่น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  นู่นหลังแมคโครนู่นน่ะทอมา มาครับแต้มที่สามนะตัวนี้ปิดกล้องตีโถ โอเคสวยๆอยู่นะ เก็บหมดนะครับวันนี้
Okay.
ปลาอยู่ชายป่านั่นตัวไง สารตีเหยื่อไปหล่นตรงนั้นพอดีนะครับมันตรงว่าตีขึ้นฝั่งไม่ได้ทีนั้นตีไม่ถนัดนะ ระแวงไม่กัดเลยนะ ตื่นนะ อ้าวโอ้โหกัดครับ กัดไม่โดน โอ้โห เอาจนได้ครับชายป่านะ กัดไม่โดนครับ ถึงไหมไหมเนี่ย เขาสวยอยู่นะ บอกแล้วครับเห็นน้ำกระเพื่อมอยู่ตรงนั้นนะ ช่องนี้ยังไม่กัดเลยนะ เมื่อกี้เห็นขยับอยู่ในป่าอยู่เลยครับ มันมีฝูงลูกปลาซิวอยู่ในนั้นนะนะมันไปไล่กินอยู่ในนั้นนะครับ เอ้ากัด อยู่ไหมเอ่ย อู้กัดคายเลย โอ้ส่งไม่ทันด้วยครับ มาดูช่องนี้กัน จะมีตัวที่สี่ไหมวันนี้ มันขยับ ปลาเลย นั่นไง นั่นไง เรียบร้อยครับ เรียบร้อย บอกแล้วมันมีขยับนะ ขึ้นได้ไหม ใส่ดีครับตัวนี้ อย่ามาหลุดในป่านี่ล่ะ โอ้ เจอไซส์ใหญ่กับเขาสักทีครับโอ้ยไอโดป๊อก โธ่ ว่าแรงจังนะ สุดยอดนะตัวนี้ ป๊อกป๊อกป๊อก สวยๆครับ เอาก็เอาไหมเนี่ย เอานะ
Okay.
เหลี่ยมนี้ขอมาซ้ำอีกทีสิ น้องวุ่นครับมีกระเพื่อมอยู่ไกลๆนู่นนะ ตีข้ามไปไม่ได้ครับมี ต้นไม้นอนขวางอยู่ด้วยนะ โอ้ถ้าตีไปได้มีโอกาสเลยนะน้ำมาเพิ่มเหมือนกันนะ นี่ไงกัดอีกกัดอีกแล้วครับกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว โหจะถอดใจแล้วเชียว ขึ้นมาไอ้หนู ช่อนนี้ชะโด โอ้ไอ้โดอีกแล้วมั้ง ไอ้โดอีกแล้วครับ โอ้โหแต้มที่ห้านะ โอ้โหปล่อยยิ่งปล่อยไม่ได้เลยตัวนี้เข้าปากออกตาเลยครับ ก็ไปเผาเกลือนะ แก้มเหล้าครับกับแก้มนะ โอเคพี่แก๊สโรไทยแลนด์นะสุดยอดห้าแต้ม โอเคก็สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผมมาดูผลประกอบการกันนะ ก็ได้ปลากันทุกคนนะครับผม
ไปเลยเผื่อเผื่อหลง
มานี่ครับมาดูปลารวมกันนะ หาเรื่องมือเปื้อนกันสักหน่อยนะโอ้ไม่ยอมเทเลยนะกลัวหลงเขาแค่ตัวใหญ่อะ
ขี้เกียจมัด
<laughs>
ขี้เกียจมัด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดรู้มากันเดียวเดียวก็ได้อยู่นะ แล้วก็พลาดไปเยอะนะ โอ้ อีเหี้ยมันอยู่ใกล้ใกล้คอกหมูด้วยตรงนั้นอ่ะเนี่ยมันเลยอ้วนนะ ใช่ไหมกินกินขี้หมู
คอกหมู
เออ โอ้โอเค ตับเลยครับ ก็น้าสารจบไปที่ห้าแต้มนะน้าทอมนี่เฮ้ยเดินหนีกล้องไปแล้ว ฮะน้าทอมหนึ่งแต้มนะนะนะโบ
สองครับ
สองแต้มนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย